เมื่อวานนี้
เอากินจากเสื้อ
ฝนตก พายุหนักมากเราจะมาเข้ามาดูความเสียหายภายในบ้านเรา เราจะมาดูความเสียหายหูขนุน ขนุนมันหักลงมาเป็นกิ่งเลยค่ะเพื่อนๆดูสิ
ไปตูนนะ
หูความเสียหาย อืม เดี๋ยวเราจะไปเดินดูความเสียหายกันเพื่อนๆ อุ้ยมีมีมะม่วงด้วยยายยายมาเก็บมะม่วงลูกนี้เร็ว นี่มีมะม่วงด้วย
มองสามปั้นนั้น หลุดเบิดขึ้นไว้ อ่า
ยายเก็บดอกแคไหมยายเก็บดอกแคอะเราเก็บดอกแคกัน มาเดินดูความเสียหายกับยายเรามาเก็บดอกแค เฮ้ยเอาจริงๆนะถ้าเรามาอยู่บ้านใช้ชีวิตอยู่บ้านอะ
เสียหายหลายล้าน
ก็น่าจะไม่อดตายนะเพราะว่าทรัพย์สมบัติเยอะมากเอาตรงอะรวยอะเป็นบ้านคนรวย คือแบบเราเดินทั้งวันอะไม่หมดอะดูสิดูของนี่
รวยได้เกิดมารวย
คือเอาจริงๆนะแบบ เฮ้ยถ้าเรามาอยู่ที่บ้านเราก็น่าจะรอดนะ
รวยแนวกินสิเอ๊ะ
แบบ มันมันมีของเยอะมากเลย ไม่ไม่ลำบากอะ นี่ดอกแค นี่ยายป๊อกเอาตรงนี้เลย
เอาอย่างฮะบ่
เยอะแยะ ใครปลูกต้นกัญชาไว้อะ
ตาลีด
มีกี่ต้น
นะคน
นี่ยายป๊อกเอาไปเยอะๆเลยเนี่ย ไหนเราไปดูต้นกัญชา เออถ้าเรามาอยู่บ้านเราก็น่าจะรวยอะดูดิกัญชามีดอกด้วยมีต้นมะนาว ไปยายป๊อกเราไปดูความเสียหายกัน มาเดินกับยายป๊อก เพราะว่าสวนมันกว้างมากแบบเดินคนเดียวเดี๋ยวหลงอะไรเงี้ย สมบัติบรรพบุรุษทิ้งไว้ หุยยายป๊อก อันนั้นอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดโอ้ มันหัก โอ
ดว้งดวงบันมัน มอดดวงบันมันไว้แต่นานแล้ว
ดีนะมันไม่หักใส่คนนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกัน
อืม บอกก็ตอนมันลมนี่เนาะมันหักนะ
ยายป๊อก ยายป๊อกเรามาดูตรงนี้
ตอนลมมันไม่มีใครมาอยู่หรอก
เฮ้ยต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวหักเพื่อนๆ
อันนั้นมันมาเฮ็ด โอ้ตัวเนี้ยก็ลอกกระแต
เอายายป๊อกแล้วยอดมะพร้าวเราทำยังไงอ่ะ
ตาดีดเนี่ยเอาเครื่องมาตัดไปเกณฑ์
หูมันมียอดมะพร้าวมีลูกมะพร้าวด้วย ยายป๊อกไหนมะม่วงอ่ะไหนบอกว่ามะม่วงอ่ะ
มองกำปั้น เอ๊ะ เราไปเข้านั้น
โอ้ ต้นมะพร้าวโค่น ต้นมะพร้าวหักอ่ะเพื่อนๆโอ้เพื่อนๆดูสิมะพร้าวบ้านเราเยอะมาก มีของเยอะมากเลยในสวนแต่ไม่ได้ทำอะไรนะก็ให้มันอยู่อย่างนี้แหละ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูต้นมะพร้าวที่มันล้มดีกว่า ที่พายุเข้าเมื่อวาน โอ้ มีทั้งลูกอ่อนลูกแก่มียอดมะพร้าว ยอดมะพร้าวนี่เขาบอกว่าอร่อยมากนะ ป่ะ เราไปเดินดูว่ามีอะไรเสียหายบ้าง นี่คือส่วนหลังบ้านเรานะ เดินเดินมาไม่ไกลนะ คือมันอยู่หลังบ้านเลย อันนั้นก็แม่น้ำ มีไก่ด้วย
ลงหยุดเลยนะ
หุย
มีแค่นี้
มะม่วง
ไว้
มะม่วงกำปั้น มะม่วงอันนี้ถ้าสุกอะอร่อยมาก เฮ้ยยายป๊อกเก็บเลย ไม่เก็บหรอ อืม
ถูกเลาะ
อันนั้นก็เป็นแม่น้ำ มะม่วง โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ